ตอนนี้เนาะ ได้เวลาไปใส่ของเขาเนี่ย
ไปใส่
ไปใส่มาเนี่ย
ไปใส่บ้านลืมละ
เนี่ยทางไป
ไปไสน้อมื้อนี้
ตอนนี้เราจะไปหาปลาเนาะ อยู่สวนสวนมะพร้าว
อยู่สวนมะพร้าวนะครับ อยู่สวนมะพร้าว
ด้วยกัปตันของเราเนาะ
ไปครับไปสวนมะพร้าว
มื้อนี้เราก็จะได้ล่าช่อน อ้าวเนาะจังหวะนี้แบกิวก็ <laughs> ล่องเรือครับ วันนี้เราก็มาฝึกเป็นมือกล้อง จังหวะนี้แบกิวก็ประสบปัญหาครับ <laughs> ทางมะพร้าว
A few moments later.
เออเลย
บ้านแตกบ่
ว้าว มอมอมอ <laughs>
อะไรโหร้อนมาก
ไปเดี๋ยวบ่จัก
ที่มาขึ้นมาเป็นมะพร้าว
ไปเดี๋ยวบ่จัก
แล้ว
โอ้ได้แล้วได้แล้ว ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ประตูไอ้เดียว
เวอร์โคตรเท่เลย
ลงมาลงมา
เอาเอาเอา เอาไปเอามา
ว้าวหาที่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เมื่อกี้ดิ
เออแมนวะ
มาแล้ว หนึ่งแต้มแล้ว
โอ้
ปลาปลาปลานินปลานิน ปลานินปลานิน มามามาไปหมดแล้วมา เฮ้ยเวอร์
หนึ่งแต้ม
ตัวนึงแล้ว อาจารย์
ฮะ
เว้ย
เวอร์
เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อไอ้นินนึกว่าไอ้พงไอ้เหี้ย
นินนินนิน
นี่จับปลาสองมือของแท้
ของแท้ <laughs> ไปตัวที่สามตัวที่สาม
พี่กลางเขาเรียกคนพายเรือเป็นอันเนี้ย
มามามา เวลาโชว์ผลงานแล้ว
นี้ใหญ่กินได้ครับ
เพราะเขาเห็นว่าคนเยอะเห็นซื้อกันมาเยอะ ต้องถามก่อนว่าของใคร
ได้เปล่า
นี่ไงใส่เรือก่อนก็ได้ ได้
ไป โอ้ my god
โอ้เวอร์
ได้เว้ย
โคตรเท่เลย
ไปเดินเสร็จดิ
แม่นบ่ <laughs> โอ้บ่ได้กินแล้วบอย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ของของแสบ โอ้
หนึ่ง
โอ้เว้ย
เหมือนไอโอ๊ตแรกๆอ่ะอย่างนี้เลย บางทีไม่บานด้วย
ได้ไหม
ครั้งแรกอะเออ
เออครั้งแรกเนาะ อย่าให้มีครั้งที่สอง
มีเทื่อแรกไม่มีเทื่อต่อไป
อย่าให้มีเทื่อต่อไปนะ
ครั้งแรกไม่ได้ฝึกหว่านในคลองเลยนะหว่านตรงอันนี้เนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้ไปเต็มเลย
ได้บ่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้แล้วนะ
เวอร์
เว้ย
ตัวน้อย
เนี่ยตัวใหญ่อยู่
แต้มหนึ่งเลยแล้วสองแต้มเลย
ได้ปลาอะไร
นี่แต่คือกัน
หางดำ
โอ้ตัวไหนตัวปลาคือว่า
สีแล้ว สั่นไม่ได้
แม่นบ่
ว้าว
ว้าว มาทำไมวะ
เราสั้นเตรียมเตรียมเลยเส้นเส้นเสียเลย
ได้แล้ว
เส้นประมาณ
เวอร์
ไม่ยอมได้ทางนี้
รอยมกเลยบ่ได้จักโตรอยมกเลย เออ
ที่หัวแท้ไปบ่แตก
เรื่องไง
โอ้ ปลาแล้วท่านผู้ชมเนาะ ไปปลาแล้วก็สิกลับได้ปะเนี่ยมีหยัง
ต้องไปไหนอยู่
เอาไปว่าไรก็บ่ต้องกินข้าว เอาบ่ทางมีทาง
ว่าผ่านว่ะ
โอ
มีทางมี
้
กำลัง นึงนี่ผ้า อยู่ทั้งมันไวกับมาเลย
โคตรนิ่งเลยกล้องวิดีโอ
เออเออเป็นยืนหนึ่งที่ว่าเอาเรื่องนี้
ปลาตายหมดแล้ว
ไอ้ หัวไหล
เจ้า เวลาแล้ว อันนี้นิดมันไม่นิดวะนี่ คือคนนิดเนาะ
นิน
เอาเสือว่าขาตัวนี้
เออตัวตัวนี้นี่ปลานิลตัวนี้ปลานิล ปลานิลมันปลาหมอตัวนี้
สี่สี่
ตัวยาวๆเลย
สี่สี่
เออนี่ปลาหมอจังซี่นี่แม่นเลยอืม
ข้างดำดำ
อืม
ข้างขาว
อันนี้หมอ เจ้าของมันเลยปะนี่
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันไม่ใช่หมดเลย
หัวใจหัวใจนะ
บ่มีแต่เกลือให้เกลืออย่างเดียวเออ
ตัวใหญ่เฮ็ดเจียวตัวนี้
กระเทียม
มันใหญ่กันอยู่มันก็โตใหญ่หมดเนี่ย
มาเวลาเซาเกลือแล้ว
ในของมันโตใหญ่
ฮะ
เนี่ยแหละสูตรสูตรลาว
คิดว่าอะไรของอะไรเนาะทุกตายมา
ฮะ
ปล่อยน้ำนี่
บ่หวานบ่ได้พอแต่ได้เถื่อนะเนาะหวานบ่ได้เออบ่ได้หวานนะ
ดังไหม
สั่นบ่ติดบ่เตอ <laughs> ของหวานบ่ได้ของเนาะเนี่ยน้องผม
เดี๋ยวดู
ไปทางนั้นล่ะ